เอาไม่เอามาแล้ว
<laughs> อ้วนเถอะอ้วนเถอะออกมาอ้วนออกมา ก็บอกว่าให้ออกมาจะ
เวียนหัว
<laughs> อะไรเวียนหัวไม่ได้
ไม่เวียนหัว กิ้วไม่กล้าลงกลัวขาลูกพับมาเมื่อกี้
นี่ก็
มันคือเรื่องไหน
ไปปั่นเลย
ไม่เคยปั่นไม่เคยปั่น
<laughs> ปั่นไปทางหน้าปั่นไปทางหน้า
ปั่นไป ปั่นไป นั่นแหละ ปั่นไปหน้าดิลูกอย่าไปปั่นถอยหลัง ดันไปหน้านี่ดันไปอย่างนี้ นั่นแหละกดลงไปกดลงไปบังคับไว้นั่นแหละปั่นไป ปั่นไปนั่นแหละปั่นไปนั่นแหละ
ไปแล้วไปแล้ว เออไปเลยไปเลยไปเลยปั่นไปข้างหน้าลูกปั่นไปข้างหน้า
ปั่นไปหน้าดิแบบที่พ่อบอกอ่ะกดไปหน้ากดไปหน้านั่นแหละกดไปหน้านั่นแหละ
นั่นแหละปั่นไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ไปหน้ากดไปหน้านั่นแหละ มองทางมองทาง
เขาไม่เคยปั่นนะ
ปั่นไปปั่นไปหน้ากดไปหน้ากดไปหน้า
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า อย่าไปกำเบรกไว้สิอย่าไปกำเบรกไว้
กำเบรกมันปั่นไม่ได้ จับไปนั่นแหละไปเลย ปั่นทางเลย กดไปหน้าอย่าถอยหลัง
อย่าไปกำเบรกอย่าไปกำเบรกถ้ากำเบรกมันจะไม่ไป
ปั่นไป กดไปหน้า
ปั่นไปอย่ากำเบรก
นั่นแหละจับหน้าอย่าไปกำเบรก จับนี้จับนี้ จับไป
เร็วเลยปั่นเร็วเลย
หน้าไปหน้า ไปหน้านั่นแหละไปหน้าปั่นไปเลย
น่าสงสารนะ
เรียกประกันเลย
มาเร็วปั่นมาหาแม่เร็ว ว้าวเก่งจังเลย โอเค <laughs>
เบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้ว
มาแล้ว <laughs>
เอาลากไปเองลากไปเองอยากเล่นกันต่อลากไปเอง